โล ทำง่ายๆ สีสันน่ากินมาก คนไหนชอบเปรี้ยวชอบหวานก็เพิ่มปริมาณน้ำส้มกับน้ำตาลได้
ดูจนจบนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำจิ้มสลัดโรล ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ วันนี้จะมาทำน้ำจิ้มสลัดโรล ส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่า น้ำปลา กระเทียม พริกขี้หนู แล้วก็น้ำ น้ำมะนาว น้ำตาลทราย ผักชี มายองเนส มีแค่นี้นะคะ ส่วนผสมก็ เดี๋ยวจะเอาไปปั่นรวมกัน ใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่น ทีเดียวเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปั่น ปั่นจนกว่าจะละเอียด มายองเนสเราใส่ทีหลัง เราปั่นกระเทียมกับพริกให้ ให้เสร็จก่อน น้ำเปล่าก็จะเอาน้ำเปล่าที่ต้มสุกและเย็นแล้ว ฉุนมาก
อ่ามันเหลือ
ตอนนี้ก็จะใส่มายองเนสลง รสชาติก็จะได้พอดี แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ปั่นจนกว่าจะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้ว น้ำจิ้มสลัดโรล ทำง่ายๆ สีสันน่ากินมาก คนไหนชอบเปรี้ยวชอบหวานก็เพิ่มปริมาณน้ำส้มกับน้ำตาลได้